อะไรยะ อันนี้นักเรียนกำลังจะมาเรียนสูตร
ไม่ผล
อ่ะ
ผสม เกลือ
นี่นะ
ต้องมีตัวจับผม
สวัสดีอย่าดองหน่อยนะ
มันจะตัดมันจะทำให้ตัดความขม น้อยนะ ไม่ต้องชั่ง
ไม่ใช่มาก ต้องจำจนละเอียด
ก็ละเอียดมันก็จะดูสวยหน่อย ถ้ามันหยาบแล้วก็เวลากลืนมันจะดูขยะ มันดูไม่สวย มันน้อย ประมาณทัก
น้ำผึ้งนี่จะเป็นตัวประสานให้สมุนไพรเกาะกันใช่ไหมครับ
ครับแล้วมันทำให้ ลดความขมได้
พึ่งมันก็มาผสมเกสร
มีตะปูด้วยนะใช่บอกระวังนะ
108
พี่เราหยิบน้อยหน่อยดิ
จะเค็มเหรอ
ไม่หรอก
เพราะนี่มันเยอะครับคุณปู่ย่าตายายก็สอนมาบอกให้งั้นนะ
กินมีไหมก็งั้นเลยต้องกินไป
รอ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ยังไม่ต้องรีบก็ได้เดี๋ยวค่อย
นี่ไงหนังหัวรอสักหน่อยมั้ง
ก่อน ลูกก่อนโตหน่อย ตอนข้าวเช้า1 เม็ดแล้วก็ขอนอน1 เม็ด ดีครับ ขมกลมกล่อม ลองได้เลยครับ มันผิดธรรมดาเลยครับ ปังครับ
ลุงจงก็แหละกินประจำ
ลุงจงกินประจำเลยไหม
จงกิน
กินดีเปลี่ยนเรื่อย
เปลี่ยนเรื่อย
ปึงปังไม่ลุงกินแล้ว
คือเธอก็
เดี๋ยวโทษนะ
ขึ้นมาหน่อยไม่หล่นนักโอเคแค่นี้เลย
อันนี้ก็ เมื่อก่อนที่ว่าเขาไม่ได้กินมันก็ไม่เท่าไหร่ พอกินแล้วมันก็เป็นอย่างที่คุยแต่มันจะเป็นหน้าเรื่องหน้าไป
ตรงนั้นมีใครลองไหม
ก็คือส่วนประกอบที่ทาง ทีมงานได้ลงไปดูนะครับจะมีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมด4อย่างนะครับก็คือมี1บอระเพ็ด2มีมะขามเปียก3มีน้ำผึ้ง4แล้วก็มีเกลือนะครับซึ่งสมุนไพรทั้ง4ชนิดนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแต่ว่าจะต้องรับประทานไม่มากเกินนะครับสำคัญเลยยาทุกอย่างเนี่ยถ้าเรากินมากเกินหรือ กินผิดขนาดต่างๆและขนาดเนี่ยก็จะทำให้มีผลต่อร่างกายนะครับโดยคำแนะนำเนี่ยก็ไม่ควรกินเกิน5 เม็ดต่อวันนะครับหรือ5ลูกกรเขาปั้นเป็นลูกกรนะครับก็ไม่ควรเกิน5 เม็ดต่อวันเพราะถ้าเกินไปเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของ ตัว บอระเพ็ดเนี่ยมันจะมีผลต่อไตจริงๆยาสมุนไพรเกือบทุกตัวเนี่ยหรือยาแผนปัจจุบันเนี่ยเวลาขับถ่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะผ่านทางไตไม่ไตก็ทางตับถ้าเรากินมากเกินก็จะทำให้ไตวายได้นะครับอันนี้ก็คือ
บำรุงกำหนัดอะไรเงี้ยมันยังไม่มีหลักรู้1
ยังงงอยู่ว่าทำไมนักข่าว
เดือน
โอเค
ว่าความดัน
ปกติ